สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมา อธิบายนะครับเนาะอธิบายโปรแกรมที่เราจะใช้ในการเรียนออนไลน์กันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอัดหน้าจอตรงนี้ไปด้วยเลยนะครับ 3 2 1 เริ่มแล้วนะครับ
ที่โรงเรียนเรา
อ่ะ
ที่ต้องเซ็นรับเงิน
มาดูกันนะครับ นักเรียนให้นักเรียนนะครับ เข้าไปที่ถ้าใคร
จะเอาแบบ
นักเรียนไม่รู้ว่าใช้ iOS หรือ Android นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ App Store หรือ Play Store นะครับ ถ้าของนักเรียนเป็นพวก Samsung เป็นเครื่อง vivo เป็นอะไรเงี้ยก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ ในหน้าที่นักเรียนจะโหลดแอปนะครับ ของครูเป็น Apple นะครับ ก็ App Store นะครับ
แต่ถ้าเป็น
เข้าไปแล้วนะครับ นักเรียนก็
เอกชนที่ผ่านมา
รอสักครู่นะครับ
เลขบัตรจำนวนเงิน วิธีจ่าย
เดี๋ยวช่วงระหว่างรอมันโหลดตรงนี้เดี๋ยวครูเปิดห้องที่จะใช้
วันที่รับ ลายมือชื่อ
รอนะครับ
มันมี
โอเคมันมาแล้วนะครับ เข้าไปที่ Search นะครับ แล้วก็นักเรียนก็พิมพ์นะครับ Voov นะครับ V O O O นะครับ แล้วก็ V นะครับ voov Meeting นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ หน้าแอปคืออันนี้นะครับสีฟ้าๆนี่นะครับ นักเรียนนะ นักเรียนก็ เข้าไปนะครับ เพราะครูยังไม่ได้ลบแอปแป๊บหนึ่ง
เออ แต่
เอาใหม่ ครูจะลบแอปออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวครูจะโหลดให้ใหม่นะครับ แล้วก็เราจะได้ไปพร้อมกันเนาะ
ใส่อุปกรณ์การเรียนนะแต่จะเอาชื่อครูกับอาจารย์ไปอยู่ข้างหน้า
เอาใหม่นะครับ Search นะครับ voov Meeting นะครับ
แล้วคำสั่ง
ก็เป็นหน้านี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับให้ทุกคนนะครับ ดาวน์โหลดลงไปนะครับ กินกาแฟครู่
แต่ถ้าเป็นจ่ายอุปกรณ์มันจะ
รอนะครับ มันจะช้านิดนึงนะครับ คือ มันก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ อันนี้มันแบบมันรับรองได้ หลายคนเนาะ
ตรงเนื้อ
นะครับ พอเราโหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดเข้าไปที่หน้าโปรแกรมของเราเลยนะครับ ทุกครั้งก่อนเริ่มเรียนอ่านก็ตอบ agree ไปนะครับ ตกลงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ จะให้เข้าถึงการแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนไม่ต้องล็อกอินหรือไม่ต้องอะไรเลยนะครับ นักเรียนเข้าไปที่คำว่า join meeting นะครับ อันสีฟ้าๆนี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนนะครับ ใส่เลขนะครับ ครูจะให้เลขนะครับ ก่อนเรียนเนี่ยนะครับ จะให้เลขไปนะครับ ทั้งหมด 3 6 9 หลักนะครับ สมมติที่ครูมีเลขแล้วนะครับ241นะครับ094นะครับ406ครูจะให้เลขไปทุกครั้งนะครับ ก่อนเริ่มเรียนเนาะแล้วก็อันนี้นักเรียนก็เปิดให้เรียบร้อยนะครับ turn on mic นะครับ turn on speaker แล้วก็ turn on video นะครับ Turn on ไปเลยนะครับ หรือยังไม่ต้อง on ก็ได้นะวิดีโอเนาะโอเคนะครับ แล้วคราวนี้นักเรียนก็ your name นะครับ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไปอันนี้ KRUGUIDE ครูก็พิมพ์ชื่อครูลงไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ meeting ID เรียบร้อยที่ครูให้ไปนะครับ พิมพ์ชื่อตัวเองเรียบร้อยนะครับ ก็กด join meeting เลยนะครับ แล้วก็รอให้มันเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตกลงนะครับ ให้มันค้นหาให้เรียบร้อย มันก็จะเข้ามาในนี้นะครับ สักครู่นะครับ ปึ๊บเปิดกล้องมานะครับ นักเรียนก็จะเปิดนักเรียนก็จะอยู่ตามคันนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ครูก็ จะสอนอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับแค่นี้เองนะนักเรียนนะ เวลานะครับ เวลาครูสอนนะครับให้นักเรียนกดปิดไมค์นะครับมิวตรงนี้ไว้นะครับกดหนึ่งทีมันจะมีเครื่องหมายคาดกากบาทนี้เห็นไหมนะครับเนาะนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีแสงโทษทีเพื่อจะได้ไม่มีเสียงแทรกขึ้นมานะครับเวลาถ้ามีข้อสงสัยนะครับอยากจะถามนะครับก็ให้นักเรียนกดเปิดไมค์นะครับมันก็จะเป็นขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะครับ นะแต่ถ้าไม่มีข้อสงสัยหรือไม่มีข้อคำถามอะไรเนี่ยนะครับให้กดปิดไมค์ไว้นะครับเสียงมันจะได้ไม่เข้ามาแทรกในขณะที่ครูสอนนะครับโอเคเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับนักเรียนก็ลองไปศึกษาดูนะครับใครจะแชร์ก็ได้ไม่แชร์ก็ได้นะครับ หรือ แต่ตอนเรียนให้เปิดกล้องไว้แล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกหรือว่าอย่างเงี้ย ปิดได้ก็กดปิดไปแค่นั้นเองนะครับ อย่างนี้เนาะแต่ ไมค์เนี่ยรบกวนปิดไว้ก่อนตลอดนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้อคำถามอะไรนักเรียนก็ ค่อยเปิดมันออกมาแล้วกันเนาะนะครับ โอเค หวังว่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวครูจะส่ง Meeting ID ให้ก่อนเรียนทุกครั้งนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันในห้องเรียนนะครับเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ